วันนี้พ่อมาวิ่งแต่เช้าเลยนะคะไม่รู้เอาความฟิตมาจากไหนปกติอยู่ที่บ้านก็ไม่เคยวิ่งนะคะพ่อนุ่นวิ่งขึ้นภูเลยวิ่งขึ้นยอดภูไปเลยอุทยานแห่งชาติภูเรือนะคะขึ้นชื่อว่าหนาวสุดในแดนสยามนะคะวันนี้น้ำมาพิสูจน์แล้วนะคะซึ่งถือว่าจริงเลยนะคะ ตอนแรกคือเหมือนไม่หนาวนะคะแต่พอดึกไปนะคะอุณหภูมิยิ่งต่ําลงแล้วก็หนาวขึ้นหนาวขึ้นนะคะจนตอนเช้าอุณหภูมิอยู่ที่16องศาหนาวมากนรู้สึกพ่อดูแฮปปี้มีความสุขมากเลยนะคะกับการที่มาเที่ยวทริปนี้ซึ่งต้องบอกได้เลยว่าปกติแล้วเนี่ยพ่อเป็นคนที่ชอบมาเที่ยวแบบนี้อยู่แล้วก็คือชอบแคมปิง้งชอบป่าชอบเขาชอบบรรยากาศธรรมชาติอะไรแบบนี้นะคะเห็นพ่อวิ่งแบบนี้แล้วลูกจะอยู่เฉยๆได้ยังไง ไครไม่ฟิตลูกน้ําฟิตค่ะสวัสดีค่ะเช้าวันนี้นะคะอยู่ที่อุทยานแห่งชาติผู้เรือก็เดี๋ยววันนี้นะคะเช้านี้เราจะไปวิ่งกันเดี๋ยวตามไปกันเลยค่ะใไหม จะรอดไหมเนี่ยถ้าแบบเราจะวิ่งขึ้นภูเออเจ็บตีนอันนี้วิ่งแค่แบบลานจอดรถนะ ยังไม่ทันได้ไปไหนเลยเปลี่ยนรองเท้าก่นาอนลรองเท้าไม่ได้นะเมื่อกี้ใส่เมื่อกี้ใส่ตัวรองเท้านี้ แต่ตอนนี้นะน้ำเปลี่ยนมาใส่ตัวนี้แล้วค่ะเดี๋ยวลองวิ่งอีกสักรอบวิบ่งขึ้นเขา ไม่เจ็บแล้วโอ้โหขนาดจะไม่ได้วิ่งไปไหนแล้วเนี่ยเหนื่อยอยู่นะเพราะว่ามันเป็นเนิอนอ่ะ นี้แค่ลานจอดรถนะตอนแรกน้ำตั้งใจว่าน้ำอ่ะจะวิ่งขึ้นยอดภูเหลือแต่ดูแล้วไม่น่าจะไหวเพราะมันขึ้นเขาวอ่ะแล้วตอนนี้ก็แดดเริ่มตกลงมาแล้วนะคะ ต้องเบรกดีๆนะถ้าไม่เบรกนี่แบบดูข้างหน้าตกเหวได้เลยนะ คือที่ตอนนี้ตัดสินใจไม่วิ่งขึ้นไปนะคะเพราะว่าเพราะว่าตอนที่เราขับรถมาใช่ไหมตรงทางเนี้มันเป็นทางลงหมดเลยเป็นทางลงเลยนะลงมาตลอดเลยซึ่งถ้าเราไปคือเราต้องวิ่งขึ้นเ้ากับวิ่งขึ้นภูเขาอะ่ะแล้วซึ่งเรามีเวลาไม่เยอะนะคะวันนี้เพราะว่าตื่นสายตอนนี้นะ เริ่มมาแล้วอันนี้ขนาดไม่ได้ไปไกลนะทุกคนยังแบบว่าเหนื่อยอไม่นั่นโอ้ยคือ น right ูนดูพ่อฟิตตั้งแต่เช้าแล้ววิ่งก่อนเราอีก ตอนนี้นะคะวิ่งได้หนึ่งโลแล้วนะคะหู้๙นาทีกว่าเหนื่อยอยู่นะ ก็วิ่งขึ้นเขาได้เลย <s up> แต่แปลกมากที่ฮันเลดไม่สูงเหมือนวิ่งปกตินะหรือเพราะอากาศเย็นเอ่อฮันเลดอยู่ที่ร้อยหกสิบปกติจะขึ้นมาร้อยเจ็สิบแล้วเฮ้ยบอกว่า นันเนี้คือเหนื่อยมากฟังได้จากเสียงหอบอากาศดีมาก ไม่น่าใส่แขยนยาวเลยมันหนาวนะทุกคนวันนี้16องศาแต่แบบว่าพอเราออกกับลากายแล้วเหงื่อแตกก็เริ่มร้อนแล้วตอนนี้ <c oughs> ตอนนี้เริ่มบิ้งไม่ไหวละ <c oughs> ขออนุญาตเตินก่อนนะ <c oughs> นี่เดี๋ยวให้ดูวิวข้างหลัง นนี้นี่วิ่งไปชมวิวไปแล้วก็เนี่แหละค่ะวิวรอบๆที่อุทยานแห่งชาติภูเรือนะคะอันนี้จะเป็นลานกลางเต็นท์จุดที่สองนะคะก็จะหน้าตาแบบนี้เราก็วิ่งแถวนี้แหละคือไปไกลกว่านี้กลัวกลับไม่ไหวไง ตอนนี้ก็โลกากว่าแล้วนะคะทุกคนไปเราต้องสู้จอกกิ้งเบาๆว้ได้ ดีนะที่เปลี่ยนรองเท้าตอนนี้เราใช้ตัวน,นี้นะรองเท้าแต่วิ่งซึ่งมันเวิร์กมากคือแบบมันไม่เจ็บตรงด้านเนี่ยค่ะไม่เจ็บตรงนี้เวลาลงเข่าลงอะไรเงี้ยมันไม่ดันก็เลยแบบว่าทำให้เราวิ่งได้นะเมื่อกี้ลองวิ่งโดยใส่ผ้าใบนะ เจ็บเท้าเจ็บเท้ามากตอนวิ่งลงนะขาลงคือมันดันไงมันดันลงเท้า,าแดดหายไปแล้วทุกคนคือวันเนี้บรรยากาศรอบๆอะจะเป็นหมอกแบบหมอกหมดเลยวันนี้คงไม่เห็นทะเลหมอกหรอกก็จะเป็นหมอกแบบขาวๆไปหมด สังเกตได้จากด้านหน้านะคือวันนี้ที่เรามาคนไม่ค่อยเยอะจริงๆมานอนตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะมากันรถเจ็ดคันประมาณมานี้คนไม่เยอะแล้วแบบก็ดีไม่แออัดดีนะ อู้เขาเดินไปไหนกันนะ จริงๆมีรถมากกว่าเจ็ดคันนะเพราะว่าเราเห็นมีคนเอาอมาใส่มาด้วย เังวิ่งไปนู่นเราจะวิ่งไปนู่นโอ้ยตายตายขาพังสูงมากพอแล้ว น่าจะไม่ไหวเพราะว่าสูงชันเออ แต่ว่าถ้าขึ้นไปวิ่งขึ้นไปค่อนข้างอันตรงนิดน,นึงนะคะถ้าเกิดว่ามีรถผ่านมาคือมันจะแบบเป็นเลนเดียวเลนที่แบบว่าพอส่วนกันได้แต่ว่าคือมันจะลงอย่างเดียวเลยมันจะลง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 ,ลงมาอย่างเดียวเลยซึ่งเออนั่นแหละถ้าเราสวนกับเขาไปเขาก็จะลงมาอมาแบบเต็มที่เลย ซึ่งเราวิ่งขึ้นไปก็อันตรายนะก็เลยตัดสินใจไม่ไปดีกว่าวันเนี้แค่นี้ก็หอบแล้วหนักกว่าวิ่งพื้นธรรมาดายนะทุกคนวันนี้เราเอาแค่สองโลพอละเสร็จเราก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวกันต่อนะคะ

โลเจ็ดโลเจ็ดแล้วเอาให้ครบสองโลไว้ รถมาโอ้ยก็เก่งเขวินตอนนี้พ่อกำลังเจ็ดรถรอยอยู่นะ <c oughs> <c oughs> อีกหนึ่งร้อยเมตรอีกรอบหนึ่ง สองกิโลแล้วยี่สิบกว่านาทียิบเอ็ดต่อไปนะเดี๋ยเราจะหยุดเวลาเพียงเท่านี้นะแล้วเราก็จะไปกิน ข้าวกันต่อนะคะฮู้สองโลแทบแย่เห็ยนะ อ๋อดังนั้นมีน้ำตกด้วยทุกคนน้ำตกหินสามชั้นถึงว่ามีคนเดินไปทางนั้นก็ประมาณ3 0มรเมตรนะคะตอนนี้คือน้ําิงรู้ว่ามันมีน้ำตกยังไม่ได้เดินไปดูเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวชวนพ่อเดินไปดูกันนะคะตอนนี้คือหมอกปกคลุมหนา,นาแน่นมากเลยนะทุกคนพาทิศกำลังขึ้นและตอนนี้ไม่เห็นพาทิศแล้ว ือบรรยากาศก็กจะมืดๆคึมๆไปเลยฮ <laughs> ะพักให้หายเหนื่อยก่อนนะแล้วเดี๋ยวสักพักนึงเราจะไปทำข้าวกินกันเปิดแก๊สได้เลย อะไรนะอาบน้ำก็อาบสินี่นะนะใช่ทำไมมันไม่ติดวะปิดแก๊สยังเปิดแล้ว ติดแล้วติดแล้วตอนแรกว่าจะไปไกลโอ้ยไปไปไปมามีนแค่นี้แหละจะตายอยู่แล้วก็สองไข่สองใ,องใบเนี่ยก็<ะ>ไปใส่โจ๊กตจมยังยังไม่ได้ต้มยังอันนี้เป็นขไข่อะไรแม่ไข่<ค>ลวกอ่ะ